สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูสวนเล็กๆที่บ้านนะคะ เมื่อวานนี้แบบลมแรงมากๆเลยนะคะ ต้นไม้นี่ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ต้องวันนี้เลยตัดกิ่งออกไปบางส่วนเลยนะคะ ลมแรงจนกระถางต้นไม้แตกเลย นี่นะคะก็จะให้ดูที่โปรยต้นดาวเรืองไปนะคะ ดอกดาวเรืองไปขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ก็มาพาชมต้นไม้นะคะ มีลูกด้วย ลูกกำลังเล่น อู้ อะไรอะลูก เด็ดดอกไม้คุณแม่ ระวังนะคะ นี่ ต้นไม้สูงๆนี่คอยตัดเลยค่ะ เพราะว่าลมแรงต้นไม้เอียงเลยค่ะ เมื่อวานนี้ กระถางต้นไม้ปลูก เอ่อ ตั้งไว้ตรงหน้าบ้าน ล้มลงมาเลยนะคะ กระถางที่ใส่ปลูกต้นยางอินเดียก็ล้มลงมา
ระวังนะมดแดงเยอะนะตรงนั้นระวังนะ
มด เบสระวังมดแดงนะคะ มดแดงก็เยอะมากเลย วันนี้นี่ก็ปลูกบานชื่นไว้นะคะ บานชื่นนี่ค่ะ เอาดอกแห้งๆมาโรยนี่ก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ บานชื่น ด้านนี้นะคะ จะเป็นดอกสีส้ม ลูกก็กำลังเล่น เด็ดดอกไม้แม่ กำลังสวยๆเลยลูก ฝนตก เมื่อคืนผ่านไปโหกระถางต้นไม้ล้มไปสอง สองกระถางเลย วันนี้เลยต้องมาคอยตัดต้นไม้ที่แบบต้นใหญ่ๆ ตัดกิ่งออกไปนะคะ นี่ก็แบบทำเป็นซุ้มเฟื่องฟ้าแต่ว่ายังไม่ได้ดัดนะคะ กำลังออกดอกเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกส่วนเล็กๆที่บ้านนะคะ ก็จะรวมไม้มงคลไว้นะคะ อย่างที่เห็นนี้ก็จะเป็นต้นธรณีสาร ต้นธรณีสารเขาก็แบบนิยมปลูกกันหน้า หน้าบ้านนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งว่านมงคลค่ะ บางท่านเขาก็จะเรียกกันว่าว่านธรณีสาร ลักษณะใบจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต้องตามไปไหนคะ เอาอะไรมาคะลูก เอามาหาคุณแม่มา นี่ก็เป็นซุ้ม อันนี้จะเป็นต้น นี่ค่ะ สะแยกนะคะ พริก แล้วก็ต้นใหญ่นี้ก็จะเป็นต้นพิกุลทอง ต้นพิกุล ต้นพิกุลนะคะ ยังไม่ออกดอกเลย เดี๋ยวถ้าเกิดแบบออกดอกด้วยเดี๋ยวจะถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันทีนึงค่ะ
แม่มดแดงทั้งนั้นเลย
เบสมานี่ลูก
อย่ามาตรงนี้เดี๋ยวไม้ล้มทับมันจะหักละ
อ่ะนี่คุณพ่อกำลังตัดต้นไม้อยู่ค่ะ
มดแดงขึ้นตัวแล้วนะ
มดเยอะมากเลยตัดต้นไม้วันนี้
ระวังมดแดงอ่ะลูก
มดแดงกัดหนูเปล่าคะแม่ดูสิ เข้าไปในรองเท้าแล้วลูก กัดไหมคะ ลูกก็มาเล่นด้วยนะคะ วันนี้ นี่กำลังออกนะลูก ลูก ลูกอย่าเพิ่งจับนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเศรษฐีหมื่นล้าน ใช่เป็ดลูก กระถางเป็ดค่ะ กระถางเป็ดลูก คุณแม่ใส่ต้นไม้มงคลเอาไว้ อันนี้จะเป็นต้นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ กำลังนี่เลยค่ะ แตกตรงนี้ออกมาแล้วนะคะ ต้นใหม่ใบไม้ ใบไม้ พอฝนตกต้นไม้ก็โตเร็วมากเลย นี่ค่ะ โห แป๊บเดียวโตเลยค่ะ นี่จะเป็นต้นบานชื่นด้วยนะคะ ด้านนี้ นี่จะเป็นหมาก
มดแดงลูก แดงกัด
เอ้ย อย่าออกไปคนเดียวค่ะ ลูกก็จะเดินเล่นคนเดียว แม่ก็ต้อง ไม่เอาลูก เอา แม่ถ่ายงานอยู่แป๊บนึงได้ไหมคะ นี่จะเป็นต้นมันนะคะ มันหนึ่งนาที นี่กล้วยลูกต้นกล้วย หาแม่ก่อนมา ฝนตกลงมาแล้วนี่ก็สดชื่นขึ้นเลยนะคะ อุ๊ย โอ้ย ต้นไม้ ตัดต้นไม้ โอ้ นี่ลูก มานี่ลูก เดี๋ยวก่อนคุณพ่อตัดต้นไม้อยู่ โห ร่วงมาเต็ม ระวังมดแดงลูก ออกมา ออกมา
เดี๋ยว
นี่ค่ะ
ที่
โอ้ย รังมดแดงเลย อันนี้จะเป็น <laughs> ต้นพยุงนะคะ
ไป
ใช่ตัดต้นพยุงออกมา
แล้วโยที่รถ